แจกโปรรีวิวกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมารีวิว กระเป๋าเคสกันกระแทกสำหรับ MacBook Air M1 แล้วก็ M2 นะครับ เป็นยี่ห้อ WIWU รุ่น ALPHA SLIM SLEEVE นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ จะขอ unboxing นิดนึง นะครับ ด้านหน้าเนี่ยครับจะมีกระเป๋าด้านหน้า 2 ช่องนะครับ เอาไว้ใส่เมาส์นะครับ แล้วก็สายชาร์จ เดี๋ยวเรามาดูด้านในของกระเป๋ากันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง ด้านในนะครับก็จะบุด้วยกำมะหยี่อย่างดีนะครับ กันกระแทกแล้วก็กันรอยขีดข่วนได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเอกสารนิดนึงเนาะ แล้วก็ตรงขอบเนี่ยหายห่วงครับบุด้วยยางกันกระแทกอย่างดีนะครับ แล้วก็หนาแล้วก็แข็งด้วยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุกับน้อง MacBook ของเรานะครับ ก็จะมั่นใจได้เลยว่าสามารถปกป้องน้อง MacBook ได้เป็นอย่างดีครับ ต่อไปก็จะมาลองใส่สายชาร์จแล้วก็ที่ชาร์จกันนะครับ ว่าสามารถใส่ได้ไหมนะครับ ก็เดี๋ยวลองใส่ดูเลยนะครับนี่ข้างหน้าตรงนี้เลย เนาะใส่ที่ชาร์จเข้าไปก่อนนะครับ ตามด้วยสายชาร์จนะครับ ติด ก็อย่างแนบสนิทนะครับ แล้วก็ตามด้วยเมาส์ครับขาดไม่ได้เลยนะครับ ใส่อีกช่องหนึ่ง โอเค พอดีเป๊ะ นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่ MacBook ดูบ้างนะครับ ว่าใส่ได้พอดีไหมนะครับ หลายคนรอคอยเลยนะครับว่า เอ๊ะมันจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เห็นไหมใส่ได้พอดีเป๊ะนะครับ รูดซิป และอีกคุณสมบัติเด่นของเจ้ากระเป๋าเคสตัวนี้นะครับ ก็สามารถกันน้ำ หกใส่นะครับ หรือว่ากันฝนกระเซ็นได้นิดหน่อยนะครับ ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ครบเครื่องจริงๆนะครับ เหมาะสำหรับการกระแทกแล้วก็กันน้ำกันฝุ่นได้อย่างดี สำหรับใครที่อยากได้นะครับ ลิงก์สินค้าอยู่ในคอมเมนต์ครับ